วันนี้เราจะมาพูดถึงสัตว์พุทธคุณหนุนดวงชะตา สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับกลับมาอีกครั้งนะวันนี้เราจะมาพูดถึงสัตว์พุทธคุณหนุนดวงชะตามีพุทธคุณหนุนดวงหนุนชะตาหนุนชีวิตท่านสัตว์7ชนิดที่ว่าเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับหลวงพ่ออะไรบ้างอันดับที่1เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียหรือว่าวัดคลองด่านวัดคลองด่านเนี่ยหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นเกจิอาจารย์ในยุครัชกาลที่5เขี้ยวเสือของท่านเนี่ยเป็นเขี้ยวเสือที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้หลายๆท่านหรือว่าหลายๆคนเนี่ยประจักษ์ด้วยตามาแล้วโดยเฉพาะล้นเกล้ารัชกาลที่5นะครับมีเรื่องเล่าว่าร.5 ท่านไปประทับที่ประตูน้ำบางเฮียสมัยนั้นท่านก็ประทับ3คืนแล้วก็นิมนต์หลวงพ่อให้เข้าเฝ้าหลวงพ่อเนี่ยก็เตรียมเขี้ยวเสือจำนวนหนึ่งให้เด็กชายป๊อตถือตามท่านไปด้วยเพื่อที่จะนำไปถวายให้กับล้นเกล้ารัชกาลที่5นะครับเมื่อไปถึงเนี่ยหลวงพ่อก็ขอพานจากเด็กชายป๊อตเด็กชายป๊อตบอกว่าเขี้ยวเสือไม่มีแล้วเสือไม่มีแล้วมันกระโดดลงน้ำไปหมดแล้วหลวงพ่อเห็นแบบนั้นก็ทำการเอาดินเหนียวมาปั้นปั้นเป็นหมูนะครับแล้วก็เสียบไม้แล้วก็แกว่งลงในน้ำเนี่ยแล้วก็เรียกเสือกลับขึ้นมาจากน้ำต่อหน้าพระพักตร์รัชกาลที่5เหตุการณ์นั้นเรียกได้ว่าทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อปานเนี่ยโด่งดังไปทั่วพระนครเลยตอนนั้นพุทธคุณของเขี้ยวเสือเนี่ยเด่นมากๆทางด้านของมหาอำนาจมหาบารมีนะครับเจ้าคนในคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะต้องมีต้องหาไว้สักตัวหนึ่งเครื่องรางหรือว่าสัตว์ชนิดต่อมาเป็นหนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะครับอยู่เกาะเกร็ดนนทบุรีนี่เองเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเบญจเครื่องรางเมืองไทยเหมือนกันแล้วก็มีราคาหลักล้านและหายากมากหลวงพ่อสุนเนี่ยตั้งแต่ท่านเป็นพระลูกวัดยังไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสนะครับท่านก็ปลูกต้นไม้ไว้2ชนิดคือ1ต้นพุทธซ้อนแล้วก็ต้นรัก2ต้นนี้ท่านปลูกนานหลายๆปีตั้งแต่ท่านเป็นพระลูกวัดแล้วท่านก็บริกรรมทำน้ำมนต์ทุกวันนะครับเพื่อรดต้นไม้2ต้นนี้เมื่อถึงเวลาควรเนี่ยท่านก็ทำการขุดทำพิธีพลีเพื่อนำไม้จาก2ต้นนี้ให้ช่างฝีมือแกะเป็นหนุมานศิลปะมีทั้งหน้าโขนหน้ากระบี่อะไรเงี้ยนะหน้าโขนก็จะแบบทรงเครื่องเต็มเรียกว่างดงามหน่อยหน้ากระบี่ก็จะออกแนวชาวบ้านนิดหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าหน้าไหนหรือศิลปะไหนก็แล้วแต่ได้รับความนิยมทั้งสิ้นพุทธคุณเด่นมากทางเรื่องแคล้วคลาดเมตตามหานิยมแทบจะครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้สัตว์ชนิดต่อไปนะครับคือสิงห์สิงห์กับเสือคล้ายๆกันแต่สิงห์เนี่ยไม่ว่าหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่มักจะทำขึ้นมาจากงาช้างงาที่แกะสลักนั่นเองก็จะมี บางหลวงพ่อเช่นหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนทำจากไม้ขนุนนะครับแต่ของหลวงปู่รอดเนี่ยหายากมากแทบจะไม่มีให้เห็นแทบจะไม่มีให้ได้เช่ากันแล้วณปัจจุบันเราก็จะพูดถึงงาแกะหรือพูดถึงของหลวงพ่อเดิมนะกันสิงห์หลวงพ่อเดิมทำจากงาแกะพุทธคุณคล้ายๆกับเสือนั่นแหละก็คือเมตตามหาอำนาจมหาบารมีใครมีอำนาจหรือต้องการแบบบารมีสูงๆก็ลองหาสิงห์หลวงพ่อเดิมมาบูชานะครับต่อไปที่จะขาดไม่ได้เลยถ้าพูดถึงสัตว์ชนิดต่างๆที่เรียกว่าหนุนดวงหนุนชะตานะครับก็คือเต่านั่นเองเต่าที่เราจะพูดถึงเนี่ยวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงหลวงปู่หลิวเต่าวันนี้เราจะพูดถึงเต่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นยุคโบราณแล้วก็เป็นเต่าที่ได้รับความนิยมสูงสุดของประเทศไทยนะครับตัวหนึ่งหลายๆแสนนะครับบางตัวเนี่ยผมว่าคนเขาแอบขายกันเป็นล้านเราก็ไม่รู้นะรู้แต่ว่าเราขายขายเป็นแสนหลายแสนนะครับ เต่าหลวงปู่สุขเนี่ยมีเรื่องเล่านะเต่าหลวงปู่สุขท่านทำจากตะกั่วเทหล่อที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าระหว่างปลุกเสกระหว่างบริกรรมคาถาหัวใจเต่าเนี่ยว่ากันว่านะครับมีเต่าจากทั่วทุกสารทิศเลยเหมือนกับเดินเข้าหาใจกลางมณฑลพิธีที่ท่านทำการเทหล่อปลุกเสกเต่าจนพิธีจบเนี่ยเต่าทุกตัวก็แยกย้ายกันกลับทางเดิมอันนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์นะครับซึ่งมีบันทึกเอาไว้ตอนที่มีการปลุกเสกเต่าหลวงปู่สุขนะพุทธคุณของเต่านะครับเรียกได้ว่าถ้าเราคิดตามความเป็นเต่านะก็คือ 1 เต่าเนี่ยมีสุขภาพดีมีอายุยืนนานนะครับถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยหรือใครต้องการมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะก็ลองหาเต่ามาใช้สักตัวหนึ่งและนอกจากพุทธคุณทางด้านสุขภาพแล้วเนี่ยเต่าหลวงปู่สุขเนี่ยเด่นมากๆนะครับในเรื่องของเมตตามหานิยมอาจจะเป็นเพราะเรื่องอักขระยันต์ที่ท่านให้ไว้นะทั้งรอยจานอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าเมตตามหานิยมเปี่ยมล้นเลยสัตว์ชนิดต่อไปเรียกว่าเข้มขลังไม่แพ้กันเลยแพะหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกแพะหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกเอาง่ายๆถ้านักเล่นเครื่องรางหรือนักสะสมพระเนี่ยแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักแพะหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกแล้วว่ากันว่านะครับแพะหลวงพ่ออ่ำเนี่ยสร้างจากเขาควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าตายบางตำราบางเล่มเนี่ยก็จะบอกว่าเขาควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าตายเนี่ยเปรียบเหมือนวัสดุที่ได้รับการประทานพรจากเทพเพราะฉะนั้นนอกจากพุทธคุณจากการปลุกเสกหลวงพ่ออ่ำเนี่ยคุณก็ได้ของที่เทพประทานพรให้แล้วนะครับเรียกได้ว่าครบสูตรส่วนพุทธคุณแพะเรียกได้ว่าถ้าใครเป็นแบบเพลย์บอยนะพวกเจ้าชู้หน่อยอะไรเงี้ยจะชอบเพราะแพะตัวผู้หนึ่งตัวนะมีตัวเมียอยู่หลายๆสิบตัวนะครับอยู่ในฝูงนะแต่ในฝูงจะมีตัวผู้ตัวเดียวเพราะฉะนั้นเขาก็โยงไปที่พุทธคุณว่าเป็นในทางมหาเสน่ห์นะครับเรียกได้ว่าใช้แล้วหญิงรักหญิงหลงว่าง่ายๆสัตว์ชนิดสุดท้ายที่เราจะพูดถึงผมเองผมก็ยังไม่เคยเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่มันไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับเกจิอาจารย์ท่านนี้วัวธนูหลวงปู่น้อย วัดศรีสะทองนะครับ ว่ากันว่าวัวธนูเนี่ยถูกสร้างจากครั่งพุทราครั่งพุทราซึ่งว่ากันว่ามีพุทธคุณในตัวอยู่แล้ว แต่หลวงปู่จะเลือกครั่งพุทราเฉพาะที่เกาะอยู่บนกิ่งพุทราที่ชี้ไปทางทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นเป็นทิศมงคล หลวงปู่ท่านได้เลือกแล้ว แบบนี้ถึงจะลงตัวแบบนี้ถึงจะเข้าคติวัวธนูให้คุณทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม แล้วว่ากันว่าพ่อค้าแม่ขายสมัยนั้นนะครับ มีวัวธนูขายดิบขายดี เทน้ำเทท่า เพราะฉะนั้นน่าจะสูงมากๆทางด้านของเมตตานั่นเอง นอกจากสัตว์ที่เราได้พูดไปแล้วเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับที่เป็นสัตว์หรือว่าเป็นสัตว์ที่มีพุทธคุณที่เป็นเครื่องรางก็ดี หรือว่าบางชนิดเนี่ยอาจจะเป็นกระดูก เช่นกระดูกงูเหลือม หรือว่าที่เราไม่ได้พูดถึงเช่น องคตจิ้งจกหลวงปู่หน่ายอย่างเงี้ย หมูป่าหลวงพ่อเส่งวัดบางนา หรือว่าเขี้ยวหมูตันพวกนี้นะเป็นของมีคุณในตัวทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์ที่เราพูดถึงต่างๆเนี่ยถ้าท่านมีนะครับเรารับซื้อนะรับเช่า หรือว่าถ้าท่านจะหาไว้ใช้สักชิ้นหนึ่งลองติดต่อเรา หรือว่าติดตามเราได้นะครับ ทางรายการแอบเมียซื้อพระ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel เพจ Facebook นะครับ นานๆก็จะมีของเหล่านี้ออกมาให้ท่านเห็นสักทีหนึ่งแต่เรียกได้ว่ามีเมื่อไหร่ก็หมดเมื่อนั้นแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบสาระดีๆ ต่างๆ เหล่านี้นะก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เรานะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วย วันนี้กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะ สวัสดีครับ
อู้หูสนใจติดต่อมาครับ พวกเราไม่หวงความรู้ รายการแอบเมียซื้อพระเปิด